สวัสดีครับ ชาว mitsubishi pajero นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง เซ็นเซอร์ระบบเปิดปิดไฟหน้าและปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ นะ เซ็นเซอร์ตัวนี้ใช้ไประยะเวลาสัก เจ็ดแปด ปี เก้า ปี หรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ มันจะเสื่อมนะครับ ยิ่งรถที่ จอดตากแดดเป็นประจำอย่างเงี้ย นะครับ ก็อาจจะเสียเสียเร็วขึ้นนะครับ ที่เปลี่ยนกันอยู่ตอนนี้เลยก็คือรถปี สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ประมาณนี้เพราะว่าเซ็นเซอร์ก็เริ่มเสื่อมตามอายุการใช้งานของมันแล้วนะครับ อาการของมันก็คือ อถ้าเป็นระบบปัดน้ำฝน ถ้าเรา ดันก้านมาที่ตำแหน่งออโต้แล้วไฟปัดน้ำฝนมันทำงานทันทีทำงานไม่หยุดเลย ทั้งๆที่ฝนไม่ได้ตกนะครับคือการเสียของตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ส่วนระบบเปิดปิดไฟหน้าก็อาจจะมีการ ไม่ทำงานนะครับ เวลามืดแล้ว ก็ไม่สั่งให้เปิดไฟนะครับ นะหรือสั่งให้เปิดไฟแล้วไม่ปิดไฟให้ในที่ที่สว่างแล้วอย่างเงี้ยคือการที่ทำงานผิดปกติของระบบสองระบบเนี้ยก็มีสาเหตุโดยส่วนใหญ่ก็มาจากเซ็นเซอร์ตัวนี้นี่เองนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีที่งัด พลาสติกแบบนี้หรือจะใช้แบบอื่นก็ได้นะครับ เป็นตัวงัดแบนๆเงี้ยสามารถงัดฝาครอบ ของมันออกมาได้ แล้วก็ อ่าเป็นตัว ไขควงแบนตัวเล็กๆนะไขควงไขนาฬิกาเล็กๆเงี้ยเอาไว้งัด ขาล็อกของมันให้พ้นออกมาจากตัวล็อกที่ตัวกระจกนะครับ หรือใครถ้าใครมีเข็ม ประมาณขนาดนี้แข็งๆหน่อยครับ มันจะเล็กหน่อยมันจะเข้าเข้าได้ง่ายกว่าอีกก็ก็ดีนะครับ หรือจะมีไขควงแบนแบบเมื่อกี้ตัวเล็กๆเลยนะครับแข็งๆหน่อย เอาไว้งัดได้ก็จะดีนะครับอ่ะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการงัดเลย นะ นี่มันเป็นฝาครอบที่กระจกก็เป็นอย่างนี้นะครับ งัดตำแหน่งล็อกกัน จะมีอยู่สามจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุด แต่บางทีเรางัดจริงเราอาจจะแค่จุดเดียวมันก็หลุดแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมถ่ายทำอยู่คนเดียวแล้วผมขออนุญาตใช้ตัวงัดงัดนะครับ ใช้สองมืองัดเดี๋ยวผมงัดเสร็จแล้วผมจะเอามาอธิบายให้ดูว่ามันล็อกอยู่ตรงไหนนะครับตำแหน่งที่ล็อกนะครับ งัดไม่ยากนะครับงัดง่ายๆนะครับ อ่านี่ผมก็งัดออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมจุดล็อกมันจะมีอยู่สามจุดหนึ่งจุดสองจุดแล้วก็สามจุดนะครับตำแหน่งล็อกมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับหนึ่งจุดสองจุดสามจุด บางทีเรางัดออกแค่ตรงจุดเดียวจุดเดียวมันก็หลุดออกมาแล้วครับอ่ามาก็มาตรงนี้ งัดตรงนี้กับตรงนี้ก็หลุดแล้วนะครับ นะงัดไม่ได้ยากนะครับ ย้ำนะครับ เรางัดให้มันถูกตำแหน่งของมัน นี่ตัวล็อกมันอยู่ตรงนี้นะครับเอาบริเวณตรงนี้ นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมในตัว อ่าเนี่ยบริเวณตรงนี้ครับ เวลาเรางัด เราเอาไม้งัดเข้าไปตรงนี้กึบออกมานะครับกึบออกมาด้านล่างแต่ผมงัดผมจะงัดด้านด้านนี้ครับฝั่งซ้าย มันไม่ติดกระจกงัดตึกหนึ่งแล้วก็งัดตรงล่างตึกหนึ่งก็หลุดแล้ว นะครับอันนี้เรามาดู ที่ตัวเซนเซอร์ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับ ขาล็อกตัวนี้นะครับ มันจะเข้าไปล็อกกับตัวแผ่นสีฟ้าที่ติดกับตัวกระจก ครับเรากดดันลงไปอย่างนี้ใช่ไหม ดันลงไปอย่างเงี้ยมันจะลงไปได้อีกหน่อยนึงนะแล้วเราก็เอาไอ้ตัวไขควงหรือเข็มนะครับ ไปงัด นะครับงัดเข้าไปตรง บริเวณตรงนี้นะครับ งัดให้มันพ้นออกมาจากแผ่นสีฟ้าที่มันล็อกอยู่นะครับในขณะที่มือซ้ายเรากดนะครับมือซ้ายเรากดตัวนี้ลงไปนะให้มันพ้นให้เขี้ยวที่มันเกาะอยู่กับตัวแผ่นสีฟ้าพ้นออกไปหน่อยนึงแล้วเราเอาตัวนี้งัดออกมาช่วยมันก็จะหลุดมาได้ง่ายนะครับอ่าอันนี้มันต้องใช้สองมือทำนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่า งัดออกมาก่อนแล้วจะอธิบายให้ให้ฟังนะครับว่ามันงัดยังไงนะครับโอเคครับ โอเคนะครับผมงัดออกมาแล้วย้ำนะครับว่าไม่ได้งัดยากนะครับง่ายๆเลยนะครับเราแค่กดตัวนี้ลงไปนะครับมือซ้ายเรากดตัวนี้ลงไปให้มันพ้นนะครับตัวเนี้ยเห็นไหมขาขาตัวเนี้ย มันจะเป็นเงี้ยงๆอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะไปล็อกกับตัวสีฟ้าข้างใน สีฟ้าข้างในเนี้ยเรากดลงมาตาเราก็มองดูว่าให้เหล็กตัวนี้มันพ้น มันยุบเข้าไปให้ด้านในแล้วเอาเข็มหรือไขควงตัวเล็กนะครับดันออกมา ง่ายๆครับอย่าฝืนเด็ดขาดเลยนะครับถ้าฝืนนะครับตัวนี้อาจแตกได้นะครับตัวที่แผ่นที่ติดอยู่กับกระจกตัวนี้อาจจะแตกได้นะครับแตกแล้วก็หาซื้อยากแล้วก็ราคาสูงนะครับ ราคาสูงกว่าเซ็นเซอร์นะครับแผ่นตัวนี้นะครับราคาสูงกว่าแผ่นแผ่นเซ็นเซอร์อีก และหาซื้อยากนะครับ หาซื้อยากอาจจะต้องสั่งนอกเลยเพราะว่าในประเทศเราถ้าเราไปเปิดที่ศูนย์ก็ไม่มีจำหน่ายนะครับมันจะขายเป็นยกบานนะครับ ยกบานกระจกเลยนะครับตัวนี้มันจะติดแบบกระจก ตรงรุ่น Pajero นะครับถ้าเราเบิกเบิกกระศูนย์เนี่ยเขาจะขายเราทั้งพร้อมกระจกเราต้องไปเปลี่ยนกระจกแผ่นเก่าออกเลยนะครับเพื่อที่จะเอาไอ้แผ่นสีฟ้าแผ่นนี้แผ่นเดียวนะครับเพราะว่ามันไม่มีขายแยกนะครับมีขายแยกก็หาซื้อยากนะครับต้องสั่งนอกนะครับราคาสูงด้วยนะครับเรื่องเรื่องราคาสูงด้วย นะครับไม่ได้ถูกๆนะ อ่าโอเค นะครับเมื่อเรา มันออกมาอย่างนี้แล้วปลั๊กที่ตัวนี้ก็ถอดออกง่ายๆนะครับเราแค่บีบ นะครับ เราแค่บีบ บีบออกนะครับบีบแล้วก็ดึงออกอ่าไม่ได้ยากนะครับตัวนี้แต่ก็ต้องใช้สองมืออยู่ดี เดี๋ยวผมลองใช้มือดึงอ่ากดกดลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึง อ่ะเนี่ยออกนะครับถ้าเรากดกดตัวปลั๊กเนี่ยครับ ที่ตัวปลั๊กเนี่ยมันจะบีบได้เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะบีบได้ บีบลงไปบีบ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสอะไรอ่านี่นะครับ เนี่ยกดตรงเนี้ยเห็นไหมมันกดได้มันกดเงี้ยกดปุ๊บแล้วก็ดึงมามันก็จะหลุดจากล็อกมันก็ออกมาอย่างนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยน แล้วเราก็เอาของดีมาเปลี่ยนนะครับแต่ของตัวนี้ไม่ได้เสียตัวนี้ไม่ได้เสียผมแค่มาทำให้ดูว่า อ่ามัน อ่ามันถอดยังไงมันใส่ยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่กลับไปนะครับวิธีการใส่ก็ทำย้อนเดิมนั่นแหละครับ กดลงไปนะครับ กดตัวเนี้ยเอาใส่ลงไปนะครับ ให้ถูกทางของมัน แล้วก็กดตัวนี้ลงไปให้มันพ้นกะว่าเมื่อมันพ้นแล้วแล้วเราก็ใช้มือดันช่วย ใช้ไอตัวเข็มหรือไขควงแบนๆนะครับงัดถ่างออกมาให้มันไปเกาะเมื่อเราเห็นว่าเกาะแล้วเราก็ปล่อยนะครับ ถ้าเราทำถูกนะครับ ในตำแหน่งมันทำง่ายมากนะครับ ไม่ได้ยากอย่าฝืนเด็ดขาดย้ำอีกทีนะครับ ฝืนแผ่นสีฟ้าตัวล็อกนั้นแตกนะครับ หักได้นะครับ เราต้องค่อยๆใจเย็นๆทำนะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะใส่กลับคืนไปแล้วจะให้ดู นะครับผม เห็นไหมครับ ใส่เข้าไปแล้วใส่ง่ายๆนะครับแป๊บเดียวใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีนะ <laughs> นาทีสองนาทีนะครับ ถ้าเรา จับให้มันถูกจังหวะของมันนะครับ แล้วก็เอาปลั๊กตัวนี้ที่เราถอดออกมาทีแรก กดใส่กลับไปนะครับ กดใส่กลับไปแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ฝาครอบแล้วก็เอามาใส่ ตามขั้นตอนย้อนกลับไปไม่ได้ยากนะครับ ใส่แล้ววางไปเงี้ยครับแล้วก็กดลงไปเลย แค่นี้เองนะครับ ใส่แล้วนะฝาครอบกดใส่มือเดียวก็ได้นะครับ ใส่ตรงตำแหน่งมัน เสร็จแล้วครับวิธีการเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับ ไม่ได้ยากเลยนะฮะถ้าของใครมีปัญหาก็สามารถ หาซื้อสั่งไปได้นะครับ ไปเปลี่ยนเองได้ นะ ไม่ได้ยากอะไรนะครับผม สำหรับตัว Pajero ปีเก่าก็เมื่อเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่เข้าไปแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วก็ ปิดสวิตช์ ดับเครื่องนั่นแหละครับ ประมาณ สองสาม รอบให้เป็นการเรียนรู้นะครับ ให้มันเรียนรู้ว่ามีการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่เข้าไป เท่านั้นเองครับสำหรับ Pajero ตัว ปีเก่านะครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่พวกนี้นะครับสิบห้าเงี้ย นะครับ ก็ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ไปแล้วก็สตาร์ทเครื่องดับเครื่องสตาร์ทเครื่องดับเครื่องประมาณ สามสี่ ครั้งนะครับ นะครับสตาร์ทแป๊บเดียวนะครับสตาร์ทให้มันติดแล้วก็ดับแล้วก็ติดแล้วก็ดับเนี่ยให้มันเรียนรู้ว่ามีการเปลี่ยนเซ็นเซอร์เข้าไปแล้วเท่านั้นเองนะครับผมนะสำหรับการ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ระบบเปิดปิดไฟหน้าและปัดน้ำฝนอัตโนมัติก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม นะ ก็มีเพียงเท่านี้นะหวังว่าจะเป็นความรู้บ้างไม่มากไม่น้อยก็น้อยนะครับสำหรับบางท่านนะครับที่ยังไม่ทราบนะครับอ่า ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ